สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel นะคะ วันนี้พี่อารีจะมารีวิวกระดาษ pattern นะคะ กระดาษ pattern คือกระดาษอะไร นะคะ หลายๆ คนอาจจะเรียกว่ากระดาษห่อพัสดุนะคะ ซึ่งมันก็จริงมันก็ใช่นะคะ พี่อารีใช้กระดาษห่อพัสดุนะคะ มาทำ pattern ซึ่งความหนาของกระดาษตัวนี้อยู่ที่ 110 แกรมนะคะ 110 แกรม ความหนามันอยู่แบบปานกลางนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่ แสงไม่ถึงไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ 110 แกรม ถือว่าใช้ได้นะคะในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น pattern ที่ราคาไม่สูงมากนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ คือกระดาษ pattern ตัวนี้อ่ะไม่ใช่ว่าใช้แค่ครั้งเดียวนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราทำออกมาเป็นตัวเสื้อตัว pattern พร้อมเอาไปตัดเย็บนะคะ มันไม่ใช่ว่าลูกค้าของเราจะเอาไปใช้ได้แค่ครั้งเดียว ลูกค้าของเราสามารถนำไปใช้ได้หลายๆ ครั้งจนกว่ามันจะยุ่ยจนกว่ามันจะพัง หรือลูกค้าต้องการเปลี่ยนแบบนะคะ คือนะมันไม่ใช่บาง มันไม่ได้บางขนาดนั้นนะคะ แต่ก็จะมีช่าง pattern หลายๆ คนที่เขาใช้หนากว่านี้นะคะ ก็มีนะคะ ซึ่งการเลือกใช้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราขายราคาเท่าไหร่นะคะ และราคาของกระดาษราคาเท่าไหร่เราสู้ไหวนะคะ เราก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมแล้วกันนะคะ แต่ที่แน่ๆเขาเรียกว่ากระดาษห่อพัสดุนะคะ ตอนพี่อารีไปซื้อพี่อารีก็เรียกไม่ถูก พี่อารีก็จะบอกว่าเป็นกระดาษ สร้าง pattern เขาก็จะหาแต่กระดาษที่เป็นสีน้ำสี เขาเรียกอะไรสีน้ำหน่อสีออกขาวๆขุ่นๆนะคะเขาก็จะเอาอันนั้นแหละมาให้พี่อารีนะคะ ทีนี้แบบนั้นก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราเอาไปขายนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยกระดาษห่อพัสดุนะคะ ซึ่งความกว้างของมันอยู่ที่ 35 นิ้ว และยาว 47 นิ้วนะคะ ซึ่ง มันก็กว้างนะคะ ราคาของมันตอนนั้นเลยที่พี่อารีซื้อนะคะ ราคามันอยู่ที่ โหลละ 47 บาทนะคะ แล้วผ่านไปประมาณ 1 เดือนไปซื้อนะคะ ราคามันขึ้นนะคะ แม่ค้าบอกว่าราคามันขึ้นนะคะ ถ้าเขาขายทั่วไปก็จะอยู่ที่โหลละ 60 นะคะ แต่ว่าเราซื้อเป็นประมาณ 10 โหลนะคะ เขาก็จะเลยลดเหลืออยู่ที่ โหลละ 55 บาทนะคะ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็น จาก 47 เป็น 55 เป็น 60 นะคะ ก็ 10 กว่าบาทนะคะ ต่อโหล ก็ถือว่าขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้ ใครที่สนใจซื้อกระดาษพวกนี้ นะคะ อยากซื้อแต่หาแหล่งซื้อไม่ได้นะคะ คือแนะนำให้ซื้อตามร้านเครื่องเขียนแถวบ้าน แต่ว่าถ้าซื้อแถวบ้านแล้วมันแพงนะคะ มันแพง แนะนำให้ซื้อตามออนไลน์ตาม Shopee นะคะ จะถูกกว่า แต่ว่าเราก็ต้องไปดูร้านที่เขามีรีวิวเยอะๆนะคะ นะ แล้วก็เลือกให้เป็นเหมือนว่า ถ้า ความหนาอยู่ที่ประมาณ 80 กรัมหรืออะไร 80 กรัมนะคะ มันก็คือจะบางนะ บาง ต้องเอา 110 กรัมขึ้นไปในกรณีที่เราเอาไปขายนะคะทำ pattern ขายต้อง 110 กรัมขึ้นไปนะคะ แต่อยากบอกว่ากระดาษนี้ค่อนข้างจะคมมากนะคะ เวลาเราใช้อ่ะหรือเวลาจะสัมผัสมันนะคะ ระวังนิดนึงนะ ช่วงริมกระดาษค่อนข้างจะคมมากนะคะพี่อารีนี่แสบมือนะคะ ก็วันนี้มาสั้นๆมาสั้นๆกับกระดาษ pattern นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ เขาจะม้วนและมัดให้เราแบบนี้มาเลยนะคะ วันก่อนไปซื้อมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะคมสีน้ำตาลนะคะ ก็ยังไงจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามให้พี่อารีด้วยนะคะ ก็พี่อารีจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเย็บผ้านะคะ คือทุกๆสัปดาห์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้ามีเวลามากก็จะลงบ่อยนะคะ แต่ว่าอย่ารำคาญกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ